สวัสดีครับ รู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้พบกับผมแอดมินชินนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Altra Superior สี่จุดห้า นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่องทาง Facebook หรือ YouTube นะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครอย่างแน่นอน
Altra Superior สี่จุดห้า ณ ตอนนี้ถือว่าเป็นรองเท้าเทรลน้องเล็กสุดในค่าย หลังจากที่ซีรีส์ King MT ปิดซีรีส์ลงเป็นที่เรียบร้อย และด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ Superior สี่จุดห้า กลายเป็นน้องคนเล็ก ที่มีความสามารถไม่เล็กเหมือนลำดับในครอบครัว เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ และตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุป สี่ ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Superior สี่จุดห้า ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่สเปค ผู้ชาย Stack High นะครับ ส้นเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร Zero Drop นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบอร์ เก้า ยู เอส นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กรัม ผู้หญิงนะครับ Stack High นะครับ ส้นเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เป็น Zero Drop นะครับผม น้ำหนักเบอร์ แปด ยู เอส นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม Upper แบบ Seamless Wrap Around Engineer Knit เป็น knit แบบไร้รอยต่อที่ปรับปรุงใหม่ให้มีความกระชับมากขึ้น ในลักษณะ Lock In Fit Upper มีความทนทานและระบายอากาศได้ดีกว่าเดิม และยังเพิ่มผ้าหุ้มบริเวณข้อเท้าและเอ็นร้อยหวายมากกว่ารุ่น สี่จุดศูนย์ แน่นอนครับว่าเป็น Altra การออกแบบหน้าเท้าค่อนข้างกว้างตามรูปทรงธรรมชาติของเท้ามนุษย์ เพื่อการเคลื่อนไหวของนิ้วเท้าอย่างเป็นอิสระเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่ง และช่วยลดโอกาสอาการบาดเจ็บ สุดท้ายยังมีแถบติด garter เพื่อให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น Midsole ที่นำมาใช้ใน Superior สี่จุดห้า คือ Quantic เป็น midsole รุ่นใหม่ของ Altra ที่ทำมาจากวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษคือมีชื่อเสียงเรื่องความนุ่มตอบสนองได้ดี มีน้ำหนักเบา อีกทั้งยังทำการออกแบบ midsole ให้มีร่องคล้ายตารางที่มีความยืดหยุ่น เรียกว่าเทคโนโลยี InnerFlex ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้นักวิ่งสามารถวางเท้าเวลาวิ่งได้ตามที่ต้องการ เพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งให้ดียิ่งขึ้น บวกกับลักษณะรองเท้าที่เป็น Zero Drop คือความสูงระหว่างพื้นรองเท้าบริเวณส้นเท้าและหน้าเท้าเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าพื้นรองเท้าตั้งแต่ส้นจนถึงหน้าเท้าจะมีความสูงเสมอกัน ที่เป็นลักษณะตามธรรมชาติของเท้ามนุษย์ หรือที่ทาง Altra เรียกว่า Balance Cushioning ทำให้การวางเท้ามั่นคงเป็นอย่างมาก ช่วยลดแรงกระแทกขณะวิ่ง และส่งเสริมให้มีท่าวิ่งที่ดีขึ้น และเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น Outsole เป็นเทคโนโลยี MaxTrac ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นพิเศษ ให้สามารถเกาะพื้นได้ดี มีแรงเสียดทาน อีกทั้งยังทนทานต่อการใช้งานอีกด้วย บวกกับเทคโนโลยี Trail Claw คือการออกแบบส่วนของพื้นรองเท้าตรงตำแหน่งใต้กระดูกฝ่าเท้าให้มีปุ่มที่มีลักษณะพิเศษ มีความลาดเอียงในองศาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะพื้นให้ดียิ่งขึ้นในทุกสภาพพื้นผิวแม้แต่ในสนามวิ่งที่เป็นโคลน และยังเสริมทัพอีกหนึ่งเทคโนโลยีอย่าง Footpod ช่วยให้เอาโซมีความยืดหยุ่นรับกับฝ่าเท้าทั้งในส่วนของกระดูกและเส้นเอ็น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวและการวางเท้าเวลาวิ่งได้อย่างอิสระมากขึ้นสำหรับ Superior สี่จุดห้า ที่บางเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ทาง Altra มีแผ่น Stone Guard ติดมาให้ด้วยครับ ใช้สำหรับรองรองเท้าการกระแทกในกรณีที่เจอสนามเทคนิคสูงๆ หรือสนามที่เจอหินเยอะๆ และต่อไปนี้ก็คือ สี่ ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Superior สี่จุดห้า ข้อที่ หนึ่ง เป็นรองเท้าเทรลสายสปีดแต่นุ่มนวลถึงแม้ตัวรองเท้าจะบางแค่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ด้วย midsole QUANTIC ที่มีจุดเด่นเรื่องความนุ่มทำให้ Superior สี่จุดห้า นุ่มนวลมากๆ ข้อที่ สอง รุ่นนี้หน้าเท้ากว้างขึ้นแต่ดิ้นน้อยลง เพราะการปรับผ้า upper ใหม่ทำให้มีความกระชับมากขึ้น ช่วยป้องกันไม่ให้เท้าดิ้นไปมาในขณะที่อยู่ในสนามเทรลข้อที่ สาม เป็นรองเท้าเทรลที่มีรูระบายน้ำ เพราะในรุ่นนี้ทาง Altra ได้ออกแบบรูระบายน้ำมาให้ทางด้านหน้าของรองเท้าถึง สี่ รู ลุยน้ำหายห่วง รับรองว่าน้ำไม่ต้องรอการระบายอย่างแน่นอน ข้อ สี่ เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการทำความเร็ว ด้วย midsole ที่บางเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และน้ำหนักที่เบามาก ส่งผลให้ผู้ใส่รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ให้ความคล่องตัวสูง ทำความเร็วได้เป็นอย่างดี
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อนะครับ เจ้า Altra Superior สี่จุดห้า นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ runnercart dot com นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ